นะครับตามท่านนายกลงไปดูหน่อยนะครับเพราะว่าท่านก็อยู่ที่เชียงรายแล้วก็มีเรื่องของการยึดยาบ้าได้ล็อตใหญ่นะครับถึง8ล้านเม็ดด้วยกันขณะที่ทหารเนี่ยไปเจอกับขบวนการค้ายาเสพติดนะครับที่กำลังขนยาบ้าล็อตนี้ข้ามแม่น้ำนะเข้าในพื้นที่ของประเทศไทยครับเป็นภาพที่เมื่อคืนครับทางทหารจากกองกำลังผาเมืองเข้าตรวจยึดยาเสพติดบริเวณริมน้ำโขงครับพื้นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายการจับกุมครั้งนี้ครับสืบเนื่องจากทางทหารเราเนี่ยได้การข่าวจากสายลับนะครับมาว่าจะมีกลุ่มขบวนการลักลอบขนยาเสพติดลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านข้ามแม่น้ำโขงเข้ามานะบริเวณพื้นที่ชายแดนทางด้านอำเภอเชียงแสนก็เลยจัดกำลังลาดตระเวนจนมาพบคนร้ายกลุ่มนี้ครับกำลังขนย้ายยาเสพติดใส่มาในกระสอบแล้วก็ถุงดำพอเขาเห็นทหารปุ๊บเนี่ยก็รีบขับเรือหนีกลับไปฝั่งสปป.ลาวเลยครับ
ค่ะ ค่ะโดยทหารพบกระสอบอยู่ในถุงดำภายในเนี่ยบรรจุยาเสพติดจำนวน32กระสอบนะคะแล้วก็พอแกะออกมาดูข้างในเนี่ยเป็นยาบ้าก็มีการตรวจนับพบว่ามียาบ้าประมาณ8ล้านเม็ดนะคะเจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจยึดนำมาไว้ที่จุดตรวจจุดสกัดยาเสพติดแม่จัน
นะซึ่ง
8 ล้านเม็ด
สอดคล้องกันนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมาท่านนายกอย่างที่บอกครับอยู่ที่เชียงรายอยู่แล้วครับก็เดินทางไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทั้งทหารแล้วก็ตำรวจที่ทำงานกันอย่างหนักร่วมกันทำงานแบบบูรณาการจนสามารถตรวจยึดยาเสพติดล็อตนี้เอาไว้ได้นะครับ
ค่ะ
ท่านนายกก็บอกว่านี่ก็เป็นการทำงานภายใต้นโยบายปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลชุดนี้นะครับ
โอ้โหล็อตใหญ่เลยเนาะ8ล้านเม็ดอะถ้าเกิดว่าหลุดรอดล็อตนี้มาได้เนี่ยโอ้โหลูกหลานเยาวชนเราอีกเนาะมากมายเท่าไหร่ที่จะตกเป็นทาสของยาเสพติดเนี่ยนะคะตามกันต่อเรื่องของ
ครับ ฮะ